มีคำถามว่าตัดขั้วทำไม ตัดทำไมเหรออะ มันน่าดูไหมเนี่ยถ้าไม่ตัดเนี่ย ดู หยิบข้างหลังให้ดูลูกหน่อย ถ้าไม่ตัดมันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหม เห็นไหมแล้วมันก็จะลามลงไปในไส้นี่คือถ้าเราไม่ตัดขั้ว อะ แต่ถ้าเราตัดขั้ว
นี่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 
ถ้าเราตัดขั้วเนี่ย อันไหนมันน่าดูหรือมันสวยกว่ากัน ข้อ2 1เรื่องความสะอาดสวยงามกับข้อ2ถ้าเราไม่ตัดเดี๋ยวอีกวันหนึ่ง เนี่ยสีน้ำตาลมันก็จะซึมซึมซึมลงไปในไส้ และสุดท้ายก็จะพาทุเรียนเสียถ้าหากทุเรียนลูกนั้น ใช้ระยะเวลานานมากในการสุกก็จะเสียค่ะมันจะซึมลงไปในไส้เลย แล้วก็อีกข้อหนึ่งคือจะสุกเร็ว แล้วก็จะมีความสวยงามแบบนี้ทุเรียนไม่เสีย แล้วก็เขาจะคายน้ำออกมา อ่ะไป อันนี้หน่อยปอกเลยเดี๋ยวพาดูไป พาดู การคายน้ำคืออะไร นี่ เนี่ยพอเราปาดแล้วเขาจะคายน้ำและสังเกตทุเรียนเจมอนทุกลูก มันสะอาดไหมมันไม่มีรอย สีน้ำตาลมันไม่มีช้ำไส้ไม่มีเสียหายนี่คือข้อดีของการตัดทุเรียนจะตัดขั้วทุเรียนแล้วสังเกตไหมทำไมทุเรียนที่นี่อร่อยทุเรียนบ้านมดอร่อยหนึ่งเราไม่ได้บ่มสุมกองเพราะว่าเราใช้ปริมาณการเข้ามาเยอะ เพื่อให้เขาสุกแบบธรรมชาติแล้วเราก็ จะให้เขาอยู่ในที่อากาศถ่ายเทโปร่งๆแบบนี้แต่ถ้าณวันหนึ่งเราต้องการให้ทุเรียนสุกเร็วก็นำเข้ากองได้แต่เวลานำเข้ากองแล้วเอาผ้าห่มก็จะทำให้ขั้วตัวเนี้ย เป็นสีเหลือง เนี่ยก็มีผลปัจจัยหลายๆอย่างนะทุเรียนในการทำทุเรียนถ้าเราเข้าใจทุเรียนเราก็จะได้ทุเรียนที่อร่อยดีมีคุณภาพสู่ผู้บริโภคก็ทำให้ผู้บริโภคมาอุดหนุนเรา เยอะๆแล้วก็มาบ่อยๆซ้ำๆในแต่ละปี ผู้บริโภคที่ทานทุเรียนนะ เขาแบบจริงจังกับการบริโภคมากๆเลยแล้วก็วันนี้นะ มีปราจีน มีจันทบุรีมีระยองแล้วก็อาทิตย์หน้านะประมาณวันอาทิตย์เป็นต้นไปจะมีศรีสะเกษแล้วค่ะแล้ววันนี้นะวันนี้ เดี๋ยวจะไลฟ์สด สวยๆ มาได้เลยค่ะ ไป ขอบคุณค่ะ ร่อนอีกแล้ว ร่อน เมื่อกี้ก็เห็นเจ๊มดร่อน หนังร่อนมา ตอนนี้ลูกค้าเดินเข้ามาในร้านอย่างนี้กันหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพอแก่ตัวเลิกขายทุเรียนกัน
เอวเคล็ด อย่ารอแก่ตัววันนี้แหละ เคล็ดวันนี้
เอวแบบนี้
ยังไม่สุกที่เอาไปขายเหรอ เหมือนมาทรงเหมือนจะรับไปขายเลย เดี๋ยวรอคิวแป๊บหนึ่ง ร่อนพอไหมคะ ร่อนพอไหมดี อุ้ย เอาไป ว้าวมาก วันนี้ทุเรียนเนื้อสวยมาได้เลย ดูดิ เนื้อนี้นะปอกสนุกมากเลย แต่ถ้าแข่งกับพี่หน่อยเมื่อไหร่นะ ลูกค้าใจหายใจคว่ำเลยนะ ทุเรียนเนื้อเนี้ย แข่งไม่ได้นะ เนื้อกับอะไรนะ ไปคนละทิศละทางเลยนะ ต้องปอกแบบค่อยๆ ค่อยๆ ห้ามแข่ง นี่ดูดิ เฮ้ย ตอนกลางคืนนะ แม่จะต้องไปดูอะไรหรือเปล่า ตอนนี้ไม่ว่างแล้วนะ ตอนคืนนะ
ไปดูอะไรนะ
นอนดึกนอนดื่น ไปดูตัวเอง ต้องคอยไปเช็คว่า เราพูดตรงไหนผิดพลาดอะไรไหม กระทบกระทั่งใครไหม เราปอกทุเรียนน่ากินหรือเปล่า เข้าเนื้อลูกค้าไหม นี่เห็นไหม เห็นไหม มีคำไหนไม่สุภาพหรือเปล่า ต้องคอยไปเช็ค ต้องคอยไปเช็ค อ่ะ อ่ะ ลูกนี้ 890 ได้ไหม อันนี้เพิ่มให้พูหนึ่งนะ ค่าน้ำมัน พูเติม พูเติม พูหนึ่งนี่มันหลายบาทนะทุเรียน อันนี้ไม่ได้บ่น แค่บอกเฉยๆ ไป เรียบร้อย เอาวาง วาง วาง วาง
ดูหน่อย
ตากล้องสำคัญนะ ไป จะดูคลิปนี้ว่าสวยแค่ไหน ไป โอ้โห ลูกค้ามาซื้อเยอะเลย นี่ซื้อตั้ง 6 โลนู่นน่ะ นี่
6 โลที่ไหน
ฮะ
นู่น
โอ้ย โอ้ my god มาดู กี่โลเนี่ย 115 ว้าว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 โอ้โหอ๋ออ๋อเจ้านี้เหรอ อ๋อ นี่แหละค่ะพี่เอลพบุรี โอ้ฝากด้วยนะ ฝากด้วยนะ แล้ววันนี้ได้ข่าวไม่มีค่าหิ้วจริงเปล่า
ไม่มีค่ะ
ไม่มีค่าหิ้วจะมดจ่ายให้เองนะ มาเลยค่ะ FC ลพบุรี ทักมาหาพี่เอได้เลยเบอร์โทรค่ะ
093ค่ะ
0
278
093 278
0599ค่ะ
0599 FC ลพบุรี เมมเบอร์โทรพี่เอของเราไว้ได้เลยนะ เดี๋ยววันไหนพี่เอมา เดี๋ยวพี่เอจะให้เจมดช่วยโพสต์ให้ด้วยได้ไหมเอาไปไหนแล้ว ให้เจมดช่วยโพสต์ด้วยได้ไหมนะ ฝากด้วยนะลูกค้าสวยๆท่านนี้นะ ชื่อพี่เอของเราค่ะ โอ้โห คิดว่าของใคร115 โลช่ำๆเลยจ้า